มาต่อกันที่ EP 2 นะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมานะครับเข้าแกนกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการวัดขนาดความสูงนะครับ ความหนาของฐานก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะล็อกนะครับ ล็อกช่วงฐานนะครับ เนี่ยครับ เราวัดขนาดได้แล้ว แล้วก็นะครับขีดเป็น center ไว้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวอร์เนียร์พลาสติกอย่างนี้ก็ใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล็งเอาก็ได้นะครับ แล้วที่เพื่อนๆถนัดนะครับ นี้เวอร์เนียร์นะครับ 60 บาทนะครับ เป็นเวอร์เนียร์พลาสติกใช้ดีครับเพื่อนๆวัดขนาดฐานที่เราจะล็อกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเล็งนะครับ เล็งศูนย์ให้ตรงนะครับ หัวท้าย อย่างนี้นะครับ แล้วก็เล็งในจุดของ ฐานบัวด้านข้างนะครับ แล้วก็ วาด ให้เผื่อนิดนึงนะครับ อย่าให้หลวมอย่าให้ตึงมากนะครับ นี่ครับแต่เราจะล็อกช่วงบนของฐานนะครับ ช่วงบนของฐานจะต้องไม่หลวมนะครับเพื่อน ต้องให้แน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆขัดค่อยๆตะไบเอานะครับ ครับ เพื่อนๆก็วาดตามลักษณะนะขององค์พระไปก่อนนะครับ นี่ครับ เทียบวาดเล็งให้แม่นๆนะครับ ทีนี้เราก็จะมายกส่วนที่เราจะล็อกขึ้นประมาณ1มิลนะครับ เนี่ยครับ ส่วนที่เราจะล็อกช่วงฐานของพระ เพื่อนๆหา อะไรส่วนโค้งๆนะครับ แล้วก็ มาวาดลงในส่วนที่เราจะล็อกฐานพระนะครับ ให้มันเป็นมิติโค้งๆนะครับเพื่อน นี่ครับ วาดลงมาแล้วครับเนี่ยครับวาดลงมาลักษณะเนี้ยครับ มันจะเป็นเหมือน ตัว ที่จะหนีบองค์พระไว้นะครับ เนี่ยครับ เราจะทำเป็นมนๆขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ ครับ เสร็จแล้วเจาะรูนะครับ แล้วเรามาเลื่อยวงในกันนะครับเพื่อน อย่าให้ถึงเส้นนะครับ เลื่อยวงในนะครับ เลื่อยเผื่อไว้ด้วยนะครับเพื่อน นี่ครับ นี่แกน5มิลนะครับ ถ้าแกน6มิลเพื่อนๆต้องแปะกระดาษกาวเพิ่มอีกชั้นหนึ่งก็จะดีนะครับก็จะเลื่อยง่ายนิดนึงนะฮะ ครับเลื่อยเสร็จแล้วนะครับเรามาเริ่มตะไบเก็บส่วนโค้ง ข้างบนก่อนนะครับให้ได้ตามเส้นเลยเพราะส่วนนี้เราจะไม่ได้ใช้การวัดอะไรเลยนะครับก็คือวาดจากแม่พิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็ตะไบส่วนนี้ก่อน ครับเพราะเรายังไม่ฟิตที่จุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปฟิตที่จุดล็อก นะครับจุดล็อกด้านล่างนะครับ ช่วงบนตรงนี้เราก็ตะไบตามเส้นนะครับของแม่พิมพ์ตัวผู้ นะครับ เอาให้เหลือเส้นไว้นิดนึงนะครับให้พอมองเห็นเส้นนะครับเพื่อน แล้วมันจะพอดี นะครับ แล้วก็ตะไบช่วงฐานล่างนะครับ ตะไบช่วงฐานล่าง พอเราได้ฐานล่างเรียบๆเรามาเทียบดูก่อนว่าฐานล่างเราเนี่ยตรงจริงหรือเปล่านะครับวางองค์พระเสร็จเราจะรู้เลย center ตรงไม่ตรงอย่างเงี้ยครับ คือตะไบช่วงบนกับฐานล่างก่อนนะครับเอา center ก่อนว่าพระเราเอียงไหมนะครับ เสร็จแล้วถ้าไม่เอียงนะครับไม่เอียงเราก็ค่อยไปตกแต่งด้านข้างเนี่ยครับด้านข้างซ้ายขวานะครับให้เข้าได้นะครับ ด้านข้างซ้ายขวานะครับ ให้เข้าได้เป็นนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเราจะใช้ตัวนี้ล็อกนะครับเพื่อน จะล็อกหนีบลงมาที่ฐานนะครับ ตัวซ้ายตัวขวาเนี่ยครับ เนี่ยครับล็อกฐานซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อน รูปหล่ออย่างนี้ล็อกง่ายครับ ล็อกง่ายนะครับยิ่งสี่เหลี่ยมยิ่งล็อกง่ายครับฐานที่เป็นสี่เหลี่ยมอย่างพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณอะไรเงี้ยครับจะล็อกง่ายมากเลยนะครับอันนี้เป็นฐานพระกิ่งด้วยซ้ำนะครับเพื่อน เราก็มาไล่ตะไบนะครับให้พอดีกับช่วงฐานนะครับ ช่วงฐานด้านข้างนะครับเพื่อน เอาให้เข้าได้นิดนึงนะครับพอ ฟิกนะครับเดี๋ยวเราต้องเผื่อการขัดกระดาษทรายด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตะไบแล้วก็เอามาเทียบแล้วก็ตะไบไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆตะไบค่อยๆเทียบไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน นะแกะออกมาเลยก็ได้ครับแกะกระดาษออกมาเลยครับจะได้มองเห็นมิติชัดเจนนะครับ แกะเสร็จเราต้องมาร์กนะครับว่าฝั่งไหนคือด้านหน้าด้วยนะครับเพื่อน หาอะไรขีดให้เรารู้คนเดียวนะครับเนี่ยครับด้านหน้า แล้วก็มาเทียบ ถ้ายังมีส่วนขัดส่วนขวางแล้วก็ตะไบออกนะครับ แต่ส่วนที่จะหนีบนี่ให้ฟิกอย่างนี้ก่อนนะครับคือยังเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆตะไบนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับตะไบจน ด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยให้เข้าได้แต่ด้านบน นะครับให้ยังฟิตอยู่นะครับ เดี๋ยวไล่ด้านข้างก่อนนะครับเพื่อน ขัดเซาะไปตามรูปทรงของพระนะครับให้ด้านข้างเข้าได้แต่ข้างบนที่จะล็อกตรงฐานนะครับให้ฟิกนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ พอตะไบไล่ไปนะครับเขาจะเข้าได้นิดนึงก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ จะยังเข้าไม่เต็มองค์นะครับ เพราะเราต้องเผื่อตอนขัดกระดาษทรายด้วยนะครับ เนี่ยครับจะเข้าได้นิดนึงอย่างนี้นะครับเพื่อนๆต้องให้เข้าได้นะครับแต่ว่า จะไม่เข้าได้เต็มองค์นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราจะขัดกระดาษทรายนะครับเพื่อน เบอร์320นะครับ นี่ครับ โอเคครับขัดกระดาษทรายไล่เบอร์นะครับเพื่อนมี เบอร์320เสร็จแล้วก็จะเบอร์ประมาณ600 800นะครับ และจบด้วยเบอร์พันเนี่ยเราจะปัดเงา เราจะทำแกนใสได้ไวนะครับเพื่อน ช่วงเราชักผ้านะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ทำรูปหล่อเนี่ยครับ ผมจะไม่ใช้การยิงไฟฟู่แกนกลางนะครับ จะใช้การชักผ้าดึงผ้านะครับปัดผ้า นะครับเพราะ เจ้าตัวล็อกนะครับที่เราทำไว้นะครับคมๆบางๆนะครับถ้าลนไฟนะมันอาจจะเสียกันนั่นก็ได้ครับคือเสียคมนะครับเพื่อนเสียเหลี่ยม นะครับเสียเหลี่ยมแล้วอาจจะหลวมไปเลยก็ได้นะครับเพื่อนและเหลี่ยมก็ผิดนะครับเพื่อน เนี่ยครับ กระดาษทรายเซาะเข้าร่อง เนี่ยครับ ขัดให้ดีเลยนะครับเพื่อน ค่อยๆขัดไปนะครับอย่ารีบเลยนะครับ เนี่ยครับใช้กระดาษทรายเบอร์320นะครับ หาไม้เล็กๆอะไรก็ได้นะครับเพื่อนพันกระดาษทรายแล้วก็เซาะเซาะเซาะไปตามรูปทรงนะครับ เนี่ยครับ ขัดไปเรื่อยๆ นี่ครับ <coughs> ปลายแหลมๆที่จะใช้ล็อกตรงฐานพระเนี่ยครับ ความสวยงามที่เราขัดได้ถ้าเรายิงไฟฟู่นะครับทื่อเลย นะครับ พอเราขัดเสร็จนะครับล้างน้ำเสร็จเราจะใช้ไฟเป่าแกนให้แค่อุ่นๆนะครับเพื่อน คือใช้ไฟเป่าแกนแค่อุ่นๆแล้วก็ทาน้ำยาประสานอะคริลิกชนิด ไม่มีคราบนะครับลงไปก็คือ AEC ของเรานี่แหละ ทานะครับ เพื่อให้เข้าใส่ได้ง่ายขึ้นเนี่ยครับ นี่นะครับทาเสร็จแล้วเราก็จะเป่าไฟอ่อนๆนะครับคือเป่าไฟอ่อนๆผ่านๆนะครับ ให้เขาแห้งนะครับเพื่อน ครับ เป่าไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ได้ยิงไฟฟู่นะครับแต่เพียงแค่เป่าอ่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่มีไฟฟู่ก็ใช้ลนตะเกียงผ่านๆก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับพอ เขาแห้งดีแล้วนะครับเราจะใช้การดึงผ้านะครับจะไม่ใช้ไฟฟู่นะครับเดี๋ยวไฟฟู่จะไปทำ ในส่วนที่เราวางแผนไว้นะครับหลวมไปหมดนะครับ ไม่ดีนะครับเพื่อนจะไม่สวย นะครับ ทนเหนื่อยนิดนึงครับเพื่อนใช้ขัดผ้าหรือใช้ลูกปัดที่ผมพาทำในคลิปก่อนๆนะครับปัดเอาก็ได้นะครับ นี้ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ใช้ไขปลาวาฬทาบนผ้านะครับแล้วก็ นะครับดึงผ้านะครับเพื่อน ดึงอย่าดึงลักษณะกดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะกินเนื้อนะครับเพื่อนกินแน่นอนครับให้ดึงลักษณะดิ่งแล้วก็ใช้ความเร็วนะครับเข้าออกเข้าออกนะครับเหมือนลูกสูบนะครับเนี่ยครับเข้าออกเข้าออกเข้าออกอย่างเงี้ยครับ ชักชักชักออกไปแล้วก็สังเกตดูนะครับ ถ้าเพื่อนดึงกดแรงยังไงครับผ้า กินเนื้ออะคริลิกเราแน่ครับเสียเลยครับเพื่อน เนี่ยครับค่อยๆขัดไปครับ ค่อยๆขัดไป ถ้าเพื่อนๆจะยิงไฟฟู่ก็ยิงได้ของส่วนโค้งข้างบนนะครับที่ไม่ได้มีเกี่ยวกับการล็อกแกนยิงได้ครับแต่ฐานด้านล่างนะจะยิงไม่ได้เลยนะครับเพื่อน นี่ครับ ยอมเสียเวลายอมเหนื่อยนิดนึงครับเพื่องานที่ออกมาที่สวยงามนะครับเพื่อน นี่ แต่สำหรับพระเหรียญพระทั่วไปเนี่ยสามารถยิงไฟฟู่ได้นะครับเพื่อความเร็วนะครับ นี่ครับรูปหล่อก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ เนี่ยครับเราก็จะได้แกนที่ ใสนะครับเพื่อน ด้วย เสื้อยืดตาหารคู่นะครับแล้วก็ ไขปลาวาฬนี่ครับล้างสเตคีน เสร็จแล้วก็เช็ดให้สะอาดอย่างนี้นะครับเพื่อน ครับใสเลยครับเพื่อนแล้วเหลี่ยมทุกอย่างอยู่หมดนะครับ มันจะไม่เสียเหลี่ยมที่เราวางแผนไว้ว่าจะล็อกพระนะครับ เนี่ยครับ เท่านั้นเองนะครับทาสเตคีนนะครับ ทาสเตคีน สเตคีนล้างให้สะอาดนะครับเพื่อน อย่าให้มีคราบไขปลาวาฬนะครับ นี่เราได้แกนใสๆของเราแล้ว ได้แล้วครับใส่ปิ๊งครับเพื่อน ทีนี้เราจะ มาเทียบดู เห็นไหมครับ มันจะไม่เสียเหลี่ยม นะครับมันก็จะยังฟิกเหมือนเดิมนะครับเราจะลนครับลนไฟไม่ต้องลนให้อ่อนหมดนะครับเพื่อน เราจะลนให้ช่วง ช่วงที่จะล็อกตรงเอวพระนะครับ ตรงฐานพระเนี่ยเขานุ่มนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ เราไม่จำเป็นลนให้แกนเนี่ยอ่อน ยวบยาบนะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพื่อนเพราะเราเผื่อไว้แล้ว วางบนแม่พิมพ์ตัวเมีย ปุ๊บจับพระลงมากดลงไปนิดนึงเนี่ยครับ อยู่แล้ว นะครับเห็นไหมฮะ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับเพื่อน เพราะอะไรล่ะครับเพราะรอบแรกที่เราขัดกระดาษทรายเรา ขัดเผื่อองค์พระให้เข้าไปได้ ส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ เนี่ยครับ พอเราลนไฟมันยืดออกแค่นิดเดียวเราก็สามารถเข้าแกนได้นะครับโดยที่แกนเราไม่อ่อนมากนะครับเสร็จแล้วเราก็หนีบนะครับหนีบเอาไว้นะครับ เนี่ยครับมันจะเสมอพอดีเลยครับ เนี่ย เพื่อนๆปรับ center ได้เสมอเลยนะครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะครับปล่อยเข้าแห้งนะครับไม่ใช่ปล่อยเขาเย็นนะครับเพื่อน ปล่อยให้แกนเย็นก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปกดฝารอให้เขาเย็นนะครับเพื่อนๆอย่ากดฝาไว้ก่อนนะครับฝาต้องกดหลังจากเข้าแกนนะครับเพื่อนเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับสำหรับพระรูปหล่อฝาต้องกดหลังจากพระเข้าแกนแล้วนะครับ เราเอามาเทียบดูครับนี่แม่พิมพ์ตัวผู้เรานะครับเป็นไงครับมันเหลื่อมมา1 มิลนะครับ ไม่พอใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะเอา อะคริลิกรองเห็นไหมฮะมันเหลื่อมมา1 มิลนะครับหน้า1 มิลหลัง1 มิลเพราะพระองค์นี้ฐานหนานะครับเพื่อนเห็นไหม บล็อกตัวผู้เรามีแค่3 มิลเราจะเอาแผ่นอะคริลิก1 มิลมาลองตูดนะครับ นี่ครับหักมานะครับหักเพื่อนหักมา เล็กๆหนึ่งนะครับ แล้วเอามันหนุน เนี่ยครับหนุนตรงที่เราจะ กดบล็อกนะครับเพื่อนเห็นไหม หนุนตูดมันอย่างเงี้ยครับตรงแอร์ปั๊มเราเนี่ยฮะ หนุนตูดตูดจะกระดกขึ้นมานะครับแต่ตรงหัวเราจะไม่ได้หนุนนะครับ เพราะพระองค์นี้ช่วงหน้า จะปกติแต่ว่าฐานสูงแค่นั้นเอง เราจะหนุนแค่ตูดเขานะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้อะคริลิก1 มิลนะครับเช็ดด้วยน้ำ ซันไลผสมน้ำไม่ใช่ ซันซิลผสมน้ำแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็มาลนผ่านๆนะครับเพื่อนๆดูลักษณะการลนดีๆนะ ลนผ่านๆพอมีควันนิดๆนะครับ อย่าไปลนแช่นะครับเดี๋ยวฟองอากาศขึ้นบานตะไทแล้วครับใช้ไม่ได้เลยนะครับเพื่อน ต้องไม่มีฟองอากาศสักเม็ดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ลนผ่านๆนะครับ ลนผ่านๆลนเหมือนไม่อยากให้ร้อนนะครับอย่างนั้นแหละ ครับวางทาบบล็อกตัวเมีย กดปึ้ง เครื่องกดลงมาเลยเปิดแอร์ปั๊มครับปึ้ง เนี่ยครับเปิดแอร์ปั๊ม โอเคได้แล้วครับ ได้แล้ว1ฝานะครับเพื่อน ดีดออกนะครับเห็นไหมฮะ สวยงามครับแม่พิมพ์ที่เราเปิดไว้1มิลหน่อยๆ พอเราเสริมตูดเข้าไปมันจะไม่มีปัญหาเลยครับ ถ้าเราเปิดไม่ถึง1มิลนะครับ พอเราเสริมบล็อกตัวผู้ให้มันสูงขึ้นมาเนี่ย ฟิตครับเคาะไม่อยากจะออกครับ นะครับบล็อกของเรารับได้ทุกสถานการณ์ครับเพื่อน นี่ครับพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ พลิกพอเป็นพิธีครับ นะครับหนุนอีกเหมือนเดิมครับ เช็ดฝาเสร็จลนครับ เหมือนเดิมลนผ่านๆเหมือนไม่อยากให้ร้อนนะครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับให้แผ่นอะคริลิกเขานิ่มๆนะครับ ครับ เห็นเขานิ่มๆพอขึ้นควันขาวๆหน่อยๆก็ กดได้แล้วครับเพื่อนๆนี่ครับลนๆวนวนวนออกวนวนวนออกอย่างเงี้ยนะครับห้ามแช่เด็ดขาดเลยนะครับเพื่อน และห้ามลนตรง หัวตะเกียงนะครับให้ลนสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ครับ ตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับเพื่อน วางนะครับแม่พิมพ์ด้านหลังกดลงไป หนีบลงมาปึ้ง เปิดแอร์ปั๊มนะครับ หรี่ระดับ ได้ตามใจเราเลยนะครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวกดอย่างนี้ก็ใช้ตัวหนีบก็ได้นะครับ เหมือนคลิป แรกๆที่ผมลงให้ดูนะครับเพื่อน เสร็จแล้วเราจะใช้ นะครับคัตเตอร์ตัด ครับ ตัวนี้แกน6มิลเราไม่ต้องตัดเผื่อหัวบัวนะครับตัดสั้นๆอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวยังไงต้องเจียออกอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะแกนตัวนี้6มิลเลยนะฮะ แกนกลาง6มิล ถ้าแกนกลางประมาณ3มิลเนี่ยเราต้องเผื่อหัวบัวนะครับตอนตัดกระจกนะฮะ เสร็จแล้วเราก็มานะครับจุ่มน้ำยา ซันซิลนะครับซันซิลผสมน้ำ เช็ดฝาให้ใสนะครับเพื่อน แล้วมันได้ผลดีตรงที่เขาลื่นนะครับเวลาเราเดินน้ำยานะครับจะไม่หนืดนะครับเพื่อน จะลื่นแล้วก็จะไม่เกิดฟองอากาศนะครับ เนี่ยการทำแม่พิมพ์ออกมาดี มันจะช่วย ป้องกันปัญหาฟองอากาศได้ดีนะครับ เนี่ยครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เช็ดฝาหน้าฝาหลังไว้เลยนะครับเพื่อนๆ เดิมครับ6มิล เราอย่าปล่อยปีกไว้กว้างนะครับเพื่อนๆให้ตัดพอกระชับนะครับ มันจะคุมน้ำยาง่ายนะครับเพื่อน อย่าปล่อยไว้เต็มแม็กอย่างนี้นะครับ ไม่เอานะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เอามือกดข้างในนะครับแล้วก็หักออกงี้นะครับ ครับ จุ่มซันซิลแล้วก็ใส่ปิ้งครับเพื่อน ง่ายๆครับทำไปก็หอมไปนะครับ นี่ครับ จับมือกันทำเลยครับเพื่อนๆผมจะไม่รีนะครับผมจะปล่อยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับวิธีการนะครับ เสร็จแล้วเราจะเช็ดแกนนะครับ เราจะใช้น้ำแอลกอฮอล์ก็ได้เนี่ยแอลกอฮอล์ตัวนี้จะค่อนข้างแรงนะครับ แอลกอฮอล์ที่เราใช้จุดตะเกียงนั่นแหละครับเพื่อนฉีดใส่ผ้าแล้วก็เรามาเช็ดแกนนะครับ แอลกอฮอล์ก็จะระเหยไวนะครับไม่มีอะไรตกค้างไม่มีอะไรเนี่ยครับมันจะใสสะอาดดีนะครับแอลกอฮอล์ เห็นไหมฮะ แกนเราก็จะได้แกนที่ใสนะครับเพื่อนไม่มีคราบสกปรกความใสนะครับจุดสำคัญมันอยู่ที่การเช็ดความสะอาดนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่ที่ตัวน้ำยาอย่างเดียวนะครับ บางคนวิ่งหาน้ำยาเป็น สิบสิบน้ำยาจะวิ่งหาให้มันใสมันไม่ได้นะครับเราต้องขัด แกนให้มันใสมันถึงจะใสนะครับเพื่อน เคล็ดลับมันอยู่ที่ความสะอาดตัวเดียวเลยนะครับ โอเค เราก็จะมาวางทาบนะครับหา center นะครับเพื่อนๆช่วงใต้ฐานเนี่ยอย่าให้ชิดมากนะครับเดี๋ยวน้ำยาอาจจะ กระเฉาะเข้าแกนได้นะครับ ทีนี้เรามาดูการวางมีดเดินน้ำยาจะแตกต่างจากที่ผมเดินพระเหรียญให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับตูดโด่งขึ้นไปข้างบนเพราะว่าผมจะยิงน้ำยาจากด้านล่างก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ปกติเหรียญผมจะยิงพื้นที่มากก็คือด้านบนลงมาด้านล่างใช่ไหมฮะ แต่รูปหล่อเราจะต้องเก็บงานที่ฐานก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะถ้าน้ำยา มาจบใต้ฐานอาจจะกระเฉาะได้นะครับ เราต้องให้น้ำยาเริ่มที่ใต้ฐานแล้วไปจบที่หัว นะครับมันจะปลอดภัยนะครับเพื่อนเห็นไหมใบมีด4ใบวางแบบนี้เลยนะครับ แล้วยิงน้ำยาประสานอะคริลิกนะครับที่ใส่ไว้ในขวดกาวร้อนเข็มเบอร์24นะครับเพื่อนๆค่อยๆปล่อยเข้าไปนะครับค่อยๆปล่อยทีละนิดนะครับ นี่ครับน้ำยาวิ่งไปแล้วนะครับ นี่วิ่งแล้วเราก็กดนิดนึงกดกระจกแล้วก็ดึงใบมีดออกนะครับค่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆหนีบนะครับเพื่อ ค่อยๆปล่อยมือนะครับ น้ำยาจะได้ไม่กระเฉาะเข้าแกนนะครับ น้ำยาเขาก็จะวิ่งซ้ายวิ่งขวานะครับไปรวมกันข้างหน้านะครับ เราก็ยู่เอาเลยครับนี่เพื่อน โอเข็นครับเข็นน้ำยา เนี่ยครับค่อยๆเข็นน้ำยาไปให้มันมาบรรจบกันอย่างนี้นะครับ น้ำยาก็จะเต็มแล้วครับเพื่อนๆ พอเต็มเสร็จแล้วสบายเลยครับ กดกระจกนิดนึง ดันตัวหนีบเข้ากดกระจกนิดนึงดันตัวหนีบเข้า แล้วก็ดึงใบมีดซ้ายดึงใบมีดขวาน้ำยาจะมารวมที่ใบมีดที่4นะครับ หนีบ จบแล้วครับเพื่อนๆเต็มสวยไม่มีฟองอากาศสักเม็ดแล้วครับ เนี่ยครับ วิธีการเดินที่เราใช้ใบมีด4อันมาช่วย มันจะลดความเกร็งของเราได้เลยนะครับ เพราะว่าใบมีด4ใบเนี่ยเขาเปิดช่องอากาศให้น้ำยาวิ่งได้สะดวกนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆใช้สูตรนี้จะไม่เกร็งนะครับ และเดินน้ำยาแบบไม่มีฟองนะครับ ถ้าท่านใดมีปัญหาเรื่องการเดินน้ำยาลองใช้วิธีนี้ดูนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ทิ้งไว้3นาทีนะครับ แล้วเราจะมาเดินฝาหลังกันนะครับ ฝาที่มีจุดเดือดขึ้นมาอีกเรื่องเดียวเท่านั้น แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพื่อนๆเดินเหมือนเดิมนะครับ เล็งให้ตรงนะครับ เล็งให้ตรง อย่าให้เบี้ยวนะครับ เดี๋ยวตอนแต่ง จะหัวใจวายนะครับ วางใบมีดเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ เราจะ ปล่อยน้ำยาจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ เราจะเก็บความเสี่ยง เราจะกำจัดความเสี่ยงที่ด้านล่างให้จบก่อน แล้วเราก็จะให้จุดเดือดมันไปอยู่ที่ด้านบนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เสียบใบมีดไว้รอเลย ขาดไม่ได้นะครับ ใบมีดด้านบน เนี่ยเดินตามสูตรเรานะครับเพื่อนๆ เดินง่ายๆกันไปนะครับ ฉีดไปเบาๆครับเพื่อนๆ ค่อยๆยู่ค่อยๆดันขึ้นไปนะครับ กดฝานิดนึงครับ ดึงออก แล้วก็ค่อยๆปล่อยตัวหนีบนะครับ อย่าปล่อยพรืดนะครับ เดี๋ยวน้ำยากระเฉาะนะครับ ค่อยๆปล่อยมือนะครับ เรามองด้วยว่าน้ำยาวิ่งขึ้นไป เนี่ยครับ เขาขึ้นซ้ายขึ้นขวาไปแล้วก็ตามไปหยอดนะครับ ไล่น้ำยาขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ ไล่น้ำยาขึ้นมาเนี่ยครับ เขามีจุดเดือดปล่อยเขาครับ เป็นการดันของอากาศนะครับ ปล่อยเข้าไปเลยครับ เรามากดแล้วก็ ดันตัวหนีบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ถอดซ้ายถอดขวานะครับ เห็นไหมครับ เขามีจุดเดือดปล่อยเขาเดือดไปครับ เติมน้ำยาไปนิดนึงนะครับ ครับ แล้วก็บีบกดหัว แค่นี้แหละครับเพื่อน เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว สบายมากเลยครับเพื่อนๆ ปลอดภัย น้ำยาไม่เข้าแกนด้านล่างนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆแช่น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สัก2นาทีนะครับ แล้วก็เอาตัวหนีบออกแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆรับงานด่วนก็นู่นแหละครับ ทิ้งไว้สัก15 นาที ค่อยเอามาตัดแกนนะครับ เอามาแต่ง แต่นี้ผมจะทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูการแต่งกันนะครับ โอเคครับ ถ้า คลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ